สวัสดีค่ะทุกคนมุมสวยมุมเดิมนะคะ วันนี้กุ๊กไก่มาสวนผัก เห็นความคืบหน้าหลายอย่างเลย แล้วก็มีผลผลิตให้เก็บด้วยไปะเรามาเก็บมะเขือเทศของเรากัน ได้หลายลูกเลยนะวันนี้ เสียงรถวิ่งผ่านจอแจสุดๆนะคะ ถนนใหญ่อยู่ติดหน้าบ้านเลยอะดูเป็นพวงสวยเลยอะเรามาเก็บมะเขือเทศของเรากัน นี่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมะเขือเทศราชินีของเรา เนี่ยลูกสีแบบนี้เก็บได้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็ไปสุกต่อเองนะไม่มีที่ปลูกแล้วนะคะ ตรงที่ร่มๆเนี่ย ตอนนี้แดดมันเปรี้ยงเลย ผักสลัดเนี่ย ถ้าโดนแดดนะ มันแกรนเร็วมาก เนี่ยเห็นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ มันก็โตแล้วนะ ได้มันแล้วผักสลัดของเราเหมือนกับมันใหญ่มากเลยนะคะ หลายต้นเล็กๆรวมกัน พลัมเหลืองที่สวนสุกแล้วนะคะ คุณน้าเก็บไปแล้วนี่ หน่อยนึงเดี๋ยวกุ๊กไก่ก็จะมาเก็บนะคะ เดี๋ยวจะเก็บข้างบน นกเฝ้าผลไม้ ได้เรื่องไหมจ๊ะเธอ น่าจะได้เรื่องนะ ไม่มีนกมาจิกกินเลยอะปีนบันไดเตี้ยๆขึ้นมานะคะ ว้าว เป็นพวงสวยมากเลย บันไดนี่สูงประมาณเมตรหนึ่ง แต่เสียว <laughs> เสียวจะมัดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียวเสียวจุงเสียวจุง <laughs> ขาสั่นปีนเขาเก็บเห็ดไม่เคยกลัวเลยนะ แต่ว่าบันไดมันโล่งอะเนาะ เสียงคุณน้าคุยโทรศัพท์อยู่ชั้นบน โอ้ยพวกนี้มันงอมแล้วนี่
Juan sta bene?
Sì, grazie. Ora dalla nonna.
Eh!
<laughs> กล้วยลูกแม่ ที่มีคุณผู้ชมมาบอกว่า เอ่อ เขาเหมือนกล้วยเทพพนม ดูดีๆนะคะ ไม่เหมือนอะ มันแค่คล้ายอะ ดูสิ โอ้ย กล้วยอะไรกันแน่เนาะ หวีข้างล่างตรงนี้นะคะ นี่ก่อนจะมาถึงปลีของมัน มันมีสีน้ำตาลหน่อยๆ อย่าร่วงนะลูก ไม่ร่วงนะ เฮ้ยหวีข้างหลังยิ่งกว่า หรือมันจะเปลี่ยนสี หวีข้างล่างอะนะ อย่านะ โตหน่อยเหอะ ชื่นชมกล้วยของเราแล้วนะคะ เราก็มาเก็บผลผลิตของเรา มะเขือยาว ใหญ่ยาวแล้ว มีลูกเล็กข้างหลัง มีตรงนู้นทยอยออกลูก แล้วก็มีเจ้า พันลูกกลมๆนะคะ กำลังเริ่มโต สองลูก แล้วก็ทยอยออกดอกกันอีก ไปเก็บแตงกวา มีแตงกวาให้เก็บ แตงกวาสี่ต้นนี่ก็เก็บได้เรื่อยๆนะ ดูสิทุกคนเราปลูกแบบทิ้งขว้างมาก เราไม่ทำเขาเรียกอะไรทำค้างให้เขาเลื้อยเลยอะปล่อยแบบเลื้อยตามมีตามเกิด ดูต้นนี้สิ เลื้อยไปไหนอะลูก ไปไหนก็ไปตามใจชอบ ต้นมะเขือที่เอามาลงทีหลังนะคะ นี่เอามาจากกระถางที่บ้าน ฟื้นตัวแล้วนะ แล้วก็เริ่มออกดอกนะคะ เชื่อไหมไม่รู้เลยว่ามันคือมะเขืออะไร คาดว่าน่าจะเป็นมะเขือยาวของไทยนะคะ และตรงนี้มะเขือเปราะ ออกดอกแล้ว นั่นนั่น ตรงนู้นด้วย คือออกแทบทุกต้นเลย มีเจ้าจิ๋วอะที่ยัง อีกแป๊บหนึ่งคงจะได้เห็นลูกเขาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็งามพอใช้ได้เลยนะคะกำลังออกดอกอยู่เหมือนกัน นี่ไง นี่ไง เห็นแล้ว นี่ก็ด้วยโอ้ย งามกันดีนะลูกหลังจากได้ปุ๋ยคอก พริกขี้หนูของเรา ออกดอกบานแล้วก็ มีติดเมล็ดบ้างแล้ว อุ้ยพริกหวาน ต้นจิ๋วเดียว ออกทุกต้นเลย พริกหวานนี่ก็พอใช้ได้ทุกปีนะ แต่ที่น่ารักที่สุดคือพริกขี้หนู เลี้ยงง่ายไม่เคยมีปัญหานะคะ พริกขี้หนูไทยที่นี่ แต่มันก็มีปนๆกันนะทุกคน มีทั้งพริกขี้หนูไทย พริกขี้หนูอิตาเลียนนะคะ แต่ว่ารสชาติและกลิ่นเหมือนกันเปียบเลยนะ พริกของอิตาเลียนอร่อยนะคะ เหมือนพริกขี้หนูไทยเลย มะนาวไร้เมล็ดโตขึ้นมากเลย อู้ยเพียบเลยปีนี้ จับแล้วจะร่วงไหมเนี่ย ไม่น่าเนาะ ลูกใหญ่แล้ว อุ้ยดูดีดูดี ตรงนู้นตรงนู้นไปถึงตรงนู้นเลย นู่น ซ่อนข้างล่างนั่นก็มีอีกนะจ๊ะ โอ้โห น่าชื่นใจมากลูกเอ้ย พุทราจีน ลูกใหญ่แล้วทุกคน ดูสิ เห็นชัดเจนมากเลย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อืม โอ้ดูลูกนั้น ลูกเบิ่มเริ่มเลย ดูดิดูดิลูกนี้ ลูกใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะเธอ ดกพอใช้ได้นะคะพอใช้ได้ พุทราจีนเขาจะดกตามอายุนะ โอ้บับเบิ้ล พ่อมายืนข้างหลังมาเมื่อไหร่ไม่รู้ตกใจหมดเลย กำลังถ่ายวิดีโออยู่ กำลังจะบอกว่า พุทราจีนเนี่ยมันแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือมันจะออกข้างบนมากกว่ามันไม่ออกข้างล่างอะทุกคนกิ่งข้างล่างมันไม่ค่อยมีลูกเลยอะดูสิ ลูกไม่ค่อยมี พาคุณผู้ชมมาดูถังปุ๋ยหมัก ในสวนผักของเรานะคะ เพราะว่าเคยมีคุณผู้ชมคอมเมนต์มาว่าหญ้าที่ถอนก็สามารถเอาไปใส่ปุ๋ยแล้วก็เอ้ยไปใส่ถุงดำแล้วก็เอาไปหมักนะคะจะเป็นปุ๋ยชั้นดีเราไม่ใช้วิธีนั้นนะคะเพราะว่าเรามีเจ้าถังใบนี้เป็นถัง หมักปุ๋ยโดยเฉพาะข้างในมีอะไรบ้างก็มีพวกเศษผักผลไม้ ใบมงใบไม้ใบหญ้ากากกาแฟพวกนี้นะคะ เราจะหมักเอาไว้ แล้วก็เวลาจะใช้ก็ จะเปิดตรงนี้นะคะมันก็จะเอาเอาปุ๋ยที่หมักข้างล่างเนี่ยออกมาก่อน แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือการขุดหลุมฝังลงไปนะคะ เวลาเราถอนหญ้าขึ้นมาเนี่ยเราก็บางทีตากให้แห้งบ้างหรือสดๆแบบนี้บ้างถ้าเรามีเวลาเนาะเราก็จะขุดหลุมแล้วก็เอามันฝังกลบลงไปนะ มาจบคลิปกันที่กรอบรูปอันสวยงาม สวยเนาะทุกคนองุ่นไม่ใช่ผลไม้โปรดของกุ๊กไก่นะยิ่งแบบว่าองุ่นดองนี่หนูไม่ชอบเป็นคนไม่ชอบผลไม้ดองแล้วก็ไม่ได้ปลื้มองุ่นแต่ว่าชอบที่มันมีความสวยงามเนาะมันเป็นพวงๆลูกเล็กๆน่าเอ็นดูมากเลย กลับบ้านแล้วนะคะแดดเริ่มมาแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ กลับมาถึงบ้านเราก็มาอวดผักจากสวนของเรากันนะคะ ผักสลัดต้นเล็กๆแต่ว่าได้มาตั้งครึ่งชามเลยนะตัดรากออกแล้วนะคะเดี๋ยวเอาไปล้าง แล้วก็มะเขือเทศลูกโตๆงามๆแล้วก็มีมะเขือเทศราชินีหวานๆด้วยนะลูกเล็กๆมะเขือเทศพันธุ์นี้นะคะลูกใหญ่เนี่ยเป็นพันธุ์ที่ชาวอิตาเลียนใช้ทำซอสมะเขือเทศเนื้อมันจะเยอะนะคะเนื้อหนามากไส้ไม่ค่อยมี แล้วก็ ผลไม้สดๆจากสวนลูกพลัมของเรานะคะ นี่เตรียมล้างไว้หนึ่งลูกเดี๋ยวจะผ่าเนื้อข้างในให้ทุกคนดูเนาะ แล้วก็มีแตงกวากับสตรอเบอรี่อันนี้ไม่ได้มาจากสวนของเรานะคะเมื่อเช้าก่อนไปสวนผักกุ๊กไก่ไปหาลุงอันโตนิโอมาลุงให้แตงกวามาแล้วก็ให้สตรอเบอรี่มาสตรอเบอรี่พันธุ์นี้นะหวานมากทุกคนถ้ากุ๊กไก่บอกว่าหวานนะคือหวานเลยนะคะเพราะว่าไม่ชอบกินผลไม้เปรี้ยว และเชอรี่นะคะไม่ได้มีใครให้มาซื้อมานะคะเชอรี่พวกนี้ ลังหนึ่งเขาขายเป็นลังเกือบสิบกิโลอ่ะทุกคนแบ่งให้พ่อกับแม่ไปครึ่งหนึ่งนะคะหูยังเหลือเยอะมากเลยอ่ะแล้วกุ๊กไก่กับพี่มิก็กินไปจานนี้เหลือหน่อยเดียวเอง แล้วก็มีตรงนี้อีกผลไม้ มีแอปริคอตแล้วก็มีลูกพีช นี่ส่วนน้อยนะคะในตู้เย็นยังมีแพ็คใหญ่เลยนะ คืออยากให้ทุกคนรู้ว่าช่วงนี้นะคะอิตาลีอ่ะผลไม้และผักเยอะมากหน้าร้อนที่นี่ผักผลไม้เยอะจนกินไม่ทันเลยอ่ะ มาผ่าเจ้าพลัมจากสวนของเรานะคะ เนื้อข้างในมันก็จะหนานะมันจะไม่เหมือนพลัมป่านะคะเนื้อเยอะ ถ้าเป็นพลัมป่าเนี่ยน้ำมันจะเยอะมากกว่าเนื้อเนาะ เปลือกบางรสหวานพลัมบ้านนะคะเป็นที่นิยมมากๆในอิตาลีที่มีวางขายตามซูเปอร์ก็คือเป็นพลัมที่มีสายพันธุ์ดีเนื้อเยอะ ไม่เหมือนกับพลัมป่าพลัมป่าขายไม่ได้เนาะที่นี่เห็นไหมเนื้อเยอะแล้วก็เม็ดเล็กนะคะ มะเขือเทศรอบนี้ที่ได้มารอบแรกนะคะจะเอามาทำซอสมะเขือเทศ มะเขือเทศนะคะเราต้มจนเปลือกแตกแบบนี้เราก็ตักออก มาพักไว้ให้เย็น เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมาปอกเปลือกแล้วก็ เอาเมล็ดออกนะคะ ปกติที่กุ๊กไก่ทำซอสมะเขือเทศนะไม่เคยเอาเมล็ดออกเลยเพราะว่าขี้เกียจนะคะ แต่ปกติแล้วซอสมะเขือเทศที่ ชาวอิตาเลียนทำนะคะจะไม่มีเมล็ดเลย ครั้งนี้กุ๊กไก่จะทำแบบ ละเอียดเพราะว่า มะเขือเทศพันธุ์นี้นะคะเนื้อมันเยอะแกะเมล็ดออกง่าย ไม่เหมือนพันธุ์ที่เราเคยใช้ทำเนาะ พันธุ์นี้นะคะเพิ่งปลูกเป็นปีที่สองนะปีนี้ แกะเมล็ดด้านในออก เดี๋ยวเปลือกนะคะกับไส้มันเนี่ยเราก็จะไปคั้นน้ำ แล้วค่อยมาต้มรวมกับเนื้อที่ปั่นแล้วเนาะ นี่เป็นน้ำมะเขือเทศที่คั้นมาจากเปลือกแล้วก็ยีเมล็ดนะคะเอาตะแกรงยี และนี่ก็เป็นเนื้อของมันเดี๋ยวเราจะมาปั่นนะคะ ปั่นเสร็จแล้วก็เอามาเทรวมกัน แล้วเดี๋ยวเราจะต้มให้เดือดแล้วก็เคี่ยวจนมันข้นได้ที่นะคะ ใส่น้ำล้างโถปั่นลงไปด้วย ซอสมะเขือเทศของเราต้มจนข้นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ขวดโหล ไม่ได้เติมอะไรเลยนะ และนี่คือเชอรี่นะคะกุ๊กไก่ทำน้ำเชอรี่ เพราะช่วงนี้เชอรี่มันเยอะมากแล้วก็ ราคาไม่แพงเลย พันอร่อยอร่อยนี่ราคา ห้ายูโรต่อหนึ่งกิโลเองนะคะ พันยูโรนี่ที่แสนอร่อยของอิตาลีนะ ราคาถูกมาก ได้มาไม่เต็มสามโหลดีนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้แน่น ร้อนร้อน เดี๋ยวจะเอาไปใส่หม้อนะคะ ทรงสูง ใส่น้ำให้ท่วมฝาขึ้นมาประมาณสองเซน แล้วก็ต้มหนึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นการฆ่าเชื้อโรค สามารถเก็บนอกตู้เย็นได้ถึง สองสาม ปีเลยนะ ใส่น้ำลงไป อ่า แค่นี้พอนะคะ กระปุกหนึ่งเราไม่ได้ใส่ลงไปต้ม เพราะว่าเราจะไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ เดี๋ยวจะไปทำอาหารเนาะ มาปิดฝาค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเราก็ปิดฝา ต้มให้เดือด และนับเวลาจากที่เริ่มเดือดนะคะ ให้เดือดหนึ่งชั่วโมง แล้วก็จะปิดแก๊สทิ้งให้มันเย็นนะ ให้มันเย็นอยู่ในหม้อนี่เลยนะคะ แล้วพอหายเย็นค่อยเอากระปุกออกมา หลังจากที่เราต้มจนเดือดครบชั่วโมง แล้วก็ปล่อยทิ้งให้เขาเย็นตัวลงนะคะ เราก็จะเอาออกมาเช็ดให้แห้งนะคะ ได้มาแล้วนะคะ จากมะเขือเทศชามยักษ์กลายมาเป็นซอสมะเขือเทศ แล้วก็น้ำเชอรี่ของเราเอาไว้บำรุงสุขภาพนะคะ ไม่มีสารปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น